หมู่เฮ้าขบวนโกกีพร้อมที่จะทำการแสดงแล้ว เสียงประมือดังๆต้อนรับนะคะ มรดกแผ่นดินไทยเรืองรอง พระทรงคุ้มครองไทยไว้ พระเป็นมิ่งขวัญรวมใจ ปวงประชาชาวไทย น้อมใจถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง พระเป็นมิ่งขวัญใจไทยสยาม เหล่าประสบนิกรทั่วทิศทาง ขอเทิดพระนามขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า ขบวนโกกีและประสบนิกรชาวอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้ เด ใส่งามงาม เด โอ้ มือนี้เป็นมือขึ้นพระจันทร์ทรงพอดีงามยามว่าเป็นยามดีสิโศกใส ไก่แจ้ง แม่นว่ามือนี้แสงได้แยงมาหอ เมืองขวัญท้องฟ้าเปิดกองดีน้อพี่น้องคนไทยน้อง โอ้โน สองมือนบวันทาน้องในระหว่างเสียงเพียนมาลาถวยพระพร องค์พ่อหลวงเทิดพระคุณบุญเหลือล้น แม่นว่า สาธุเด้อสุภโคตมงคลแก้วรัตนังท่านสร้างหวย ถวยพระพรพระแก่นไทย บิดาแก้วพระพ่อไทย ใส่งามงาม เดี ว่าแต่เกมใหม่ๆสมัย ไทย เจริญ
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอเดไทยสยามนครกวงปกเขตบ่อธรณีทานเอ๋ย แม่นว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั่วนครหลวงลา สะบัดประกาศกวงไปทั่วโลกโลกา ว่าไทยวัฒนาเต้าหอมกลมเกลียว แม่นว่าถิ่นไทยเดียวได้เปิดกวง วัฒนาบ่ซ้ำเก่าวางเป้าหมายไว้เบื้องหน้า สมัยสร้างให้เจริญ ประชาชนไทยทั่วทุกแคว้นเขตไทยคนไทยพร้อมใจกันสามัคคีรักใคร รักษาโดดเด่นเป็นแบบอย่างของชาวไทย สรรหาที่ให้ทุกชีวิตมีความปลอดภัย สร้างแสนสิ่งวิไลในความ
โอ้ยแดนไทย ไทยไทยไทยแท้ได้บอกแค่สิเป็นใดทั้งคืนวันคืนแดนเมืองก็ยังได้เสือไทยของชาติไทยห้ามกันมาเก ถิ่นไทยแลนด์แดนฟ้าตี รักเสรีบ้านเมืองเสรีอีสานใต้ดังใจปกครองร่วมปองดองปกป้องดินแดนไทยแลนด์กันไปเพราะร่วมใจละมองเอาใจป้องเป็นขวัญดินเมืองไทยเกียรติละเบือลือไกลทั่วไทยไทยไทย กราบเทพไทยองค์พระพ่อพระดวงทองไอ ทองดวงใจกระบอกเทพไทยไกลไกลมา คีรัตนไตรแก้วถวายพระพรในเยือกมันสุขี ของราชวงศ์จักรี ให้เป็นสีขวัญของไทยแลนด์ให้เป็นสี ขวัญของไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าขบวนโกกีขอพระองค์ทรงพระเจริญ พี่น้องเอ๋ย ฟังเสียงฟ้าห้ามห้องก้องไปทั่วเมืองอีสาน ตรุษสงกรานต์ได้ผ่านไปบุญบั้งไฟมาถึงแล้ว เสียงแซ่วเหนือไต ไหนๆเตรียมการแห่ พี่น้องเอ๋ยขบวน เชิญมาแล้ว ปีนี้มาอีกแล้วขบวนฟ้อนดอกอ่อนแขน นั่งรำร่างวันเด่นแฟนๆจนถามหา จัดขบวนตามมาเป็นตาร่ำบะมี่ซ้ำ มีทั้งร่ำกับเจิงมีลำเพื่อนผสมใส่ มีนั่งร่ำนาใสๆสิร่ำโชว์ให้พี่น้องเชิญท่านดอกรับชมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ พอเสิงเฮา
โอ้ พวกเซิงเฮาโอ
โอมพุทโธนะโมเป็นเขา
พุทโธนะโมเป็นข่าว
นบเหนือเก้าไหวเจ้าทั้งบน
เหนือเก้าไหวเจ้าเทิงบน
ฝูงบุคคลสิขอผลจากฟ้า
โอ้ผู้คนที่ขอผลจากฟ้า
ตากาแห่งลาย
ย้อนให้นาตากาแห่งลาย
แต่เป็นลายเป็นหายข้างแน่
แต่เป็นลายเป็นอายข้างแน่
เอาเด้อแม่ลูกเสียของฝน
เอาเด้อแม่ลูกเสียขอโปรด
มาหลายคนขอฝนไหลหลัง
มาหลายคนขอฝนไหลหลัง
จูดบังไฟขึ้นหาเจ้าเด้อเท
จูดบังไฟขึ้นหาเจ้าเด้อแต่
อยู่เมืองเอ็นผู้อยู่แดนเทิงฟ้า
อยู่เมืองแม่นผู้อยู่แดนเมืองฟ้า
บ่
ฝนลงมาให้ผู้ข้าเฮ็ดกิน
ยังเย็นเป็น
เอินแผ่นดินอยู่เย็นสู่บอน
พรทั่วเจ้าเด้อเท
มาซึ่งว่าสิถวยเจ้าเด้อแทน
ตัวแดงไหลลงทั่วทิศ
น้ำทั่วแดนไหลล้นทั่วดิน
ลังรวยเลียนสุขผู้ข้าสุมเย
หลังรวยลินสมผู้ข้าสมเจต
มือนี้จังเป็นมือเอาบุญญา
มื้อนี้จังเป็นมือเอาบุญใหญ่
เสริมบังไฟที่กองตุ่มเตือ
เริ่มบังไฟที่กองตุ่มเติน
ตุ่มตกเตินเอิ้นฝนลงมา
ตุ่มเตินเตินเอินฝนลงมา
ตีห้องหาพญาแถนเจ้า
ที่ห้องหาพ่อพญาแทนเจ้า
ขันข้าเข้าห้องเอาเด้อโพ
ขันข้างเขาห้องเอาเด้อปู
โอ้โอ้ โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ โอ้ โอ้
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาบุญบังไฟกับพี่น้องอาจสามา มาเอาบุญบังไฟกับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดน้ำกันเด้อ เป็นตาอ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง บุญปีนี้มามวนแต่น้อ ตกลงมาเด้อฝนเด้อ
บอกไอ้เล่นสิลองไปไอ้เบิ่งมันสิเย็นจำน้ำหรือสิฮ้อนของไฟไฟบ่ละอย่าไปน้ำไอ้บ่ไปบ่ละอย่าไปน้ำไอ้บ่คันสิไปน้ำไอ้ก็ต้องให้เบิ่งสุดใจแล้วพาไปเล่นลำเพลินหาผู้บ่าวทางใดมาฮอดไกลหัวทางคงไทยใจใจมันมันเล่าเป็นกูพาเป็นกูก็แม่นเจ้าแก้มข้างกับเกียงเสื้อบ่ละสิเสื้อคำไอ้บ่เสื้อบ่ละสิเสื้อคำไอ้บ่เจ้าผู้ก่ออยู่แก้วไอ้ทำหางนวลกันสุดฟ้าที่ไม่ยังไม่ไกลสุดฟ้าที่ไม่ยังไม่ไกลอยู่เกินฟ้ากบทางข้ามพนังว่า เด็ดเดียวพระแดงสดยิ่งเด็ดเดียวใจข้างเดียวก็ยอมเกี่ยวสาวได้ใจข้างเดียวก็ยอมเกี่ยวสาวได้ ใจหมายขอห่วงผ้าไหม ใจหมายขอห่วงผ้าไหมพัฒนาขาไอจะใส่สมผ่านพัฒนาขาไอจะใส่สมผ่านติ่งติ๊งติ๊งโคลิงติ่งติ๊งติ่งติ่งติ๊งติ๊งโคลิงติ่งลิงติ่งยิงยังนอกคงต้องอยู่ค่าย ไอ้น้องผู้เดียวของคือไอ้น้องตามของมีของหัวของแม่พี่น้องตามข้างจะมาลำเป็นก่อน
มหาเมฆเข้าบังบดสุริเยศพี่น้องเอ๋ยเห็นว่าเลือดเกิดเข่าล่มเต่ากระดวงบน ดังจนคนห้องโห่แซวแนวผ้าผ้ากันพ้องฝนห้องข้ามปืนพ่อฝนคลื่นชะลมดินผืนแผ่นคนกระแอแอนฟอนโยย้อนฟอนใส่กันซะแล้วพี่น้องเอ๋ย พี่น้องค่ะนี่คือศิลปวัฒนธรรมค่ะพี่น้อง นี่คืองานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปีของบ้านเฮาในปีนี้เป็นตาอ่อนซ้อนบ่น้อ รักษาอนุรักษ์สืบสานซอยกันให้มั่นคงอยู่สัวลูกสัวหลานเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาบุญบั้งไฟนำกันเด้อ พี่น้องตกลงมาเด้อฝนเด้อ
อีสานนอละแม่นเฮา ชูลี่ย่อก่อนองกาขายิ่งหิวคงคำเจ้าหมู่เฮาได้ นอทานเอ๋ยผู้ใครละของน้อง ผู้งามละของน้อง บัดนี้ขอพระอานิสงส์ทรงอยู่นำสู่นำคำคำเรื่อง สุขเย็นนอละแม่นเฮายังผู้นั้นนอละบังพวกเขา หน้าไทยเฮาหนา ผู้นี้ละของน้อง ผู้ชมละของน้อง ท่านเอ๋ยสมพอควรบอละบวชแล้วนั้น บทประพันธ์จะลงโพกล่าวย่อหาตาละพวกเจ้า ตันกล่าวนอละพรทรง นำสู่ศรัทธาพี่น้องแก้มอ่อนอ่อนของน้องนี่นาแก้ มาลาของน้อง แก้มไว้ลอยละเอ่ยเมืองลอย ขอลาลงก่อน
พี่น้องเอ๋ยไก่กะไก่ตะบานหัวเฮือนเฮือนสวนไก่กะไก่ตะม่วนหมู่เฮือนกับเราแต่ว่าว่าจ่าเจ้าซุ่มเฮาอย่าได้ห่างแม่นสิอยู่ต่างบ้านคำเบาอย่าต่างกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ลูกหลานขบวนโกกีขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับปรบมือดังๆให้กับโกกีน้อยโกกีรีสอร์ทหน่อยครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับสวยอลังการยิ่งใหญ่อลังการจริงๆครับ สมค่าสมเวลาที่ พี่น้อง อำเภออาจสามารถรอคอยครับรอคอยครับ สมเกียรติสมศักดิ์ศรีจริงๆครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุน บั้งไฟ สบุญของพวกเรานะครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก นะครับทั้ง9ขบวนทั้ง10ขบวน ขอขอบพระคุณมากครับต่อไป โชว์ของ FC อาจสามารถตั้งแถวเลยครับตั้งแถวเลยครับ FC อาจสามารถครับ FC อาจสามารถตั้งแถวได้เลยครับ อาจสามารถ FC ครับตั้งแถวได้เลยตั้งแถวได้เลยครับ เพื่อที่จะให้ พี่น้องเทศบาลตำบลอาจสามารถ ตลอดจนบ้านใกล้เคียงที่รักและเคารพได้ชมกันนะครับ เป็นขบวนอาจสามารถ FC นำโดยนางพรพันธ์ประเสริฐศักดิ์ครับเอาตั้งแถวได้เลยครับ ขยับมาตรงกลางเหมือนเดิมครับแต่พี่น้องที่อยู่ด้านหน้า